ก็ต้องขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งครับชมของเรานะครับวันนี้นะครับผมจะเป็นคลิปMarvel Rivals อีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับจะเป็นข่าว leak นะครับผมเกี่ยวกับตัวละครนะครับใน Marvel Rivals นะครับที่มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าจะมานะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับทั้งหมด 5 ตัวหรือ 6 ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะยืนยันแล้วก็น่าจะมาแน่นอนนะครับน่าจะมี 5 ตัวนะครับผม อย่างแรกเลยครับผมแก๊งแรกนะครับที่จะมานะครับก็คือแก๊ง Fantastic Four นั่นเองนะครับซึ่งก็แก๊ง Fantastic Four นะครับแน่นอนนะครับผมเรามาเริ่มด้วยReed Richards กันเลยนะครับผมมนุษย์ยางยืดนะครับแห่งFantastic Four นะครับผมซึ่งดีไซน์เนี่ยผมบอกเลยว่าเท่เอาเรื่องอยู่นะครับส่วนตัวผมมองว่าผมชอบดีไซน์ชุดแบบนี้มากเลยนะครับมันดู clean ดีอ่ะมันเป็นสีขาวกับฟ้านะครับเป็นธีมที่สวยดีนะครับผมจริงๆตัว Reed Richards เนี่ยมี skill ออกมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง skill ทีเดียวเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวทางฝั่งของดีไซน์ของ Reed Richards นะครับแล้วก็ ทางฝั่งของ ร่าง <laughs> Reed Richards ร่างตัวใหญ่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน skill นะครับที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ ตัวที่2นะครับผมที่มีการ leak ออกมาแล้วนะครับก็แน่นอนนะครับอยู่ในFantastic Four นะครับก็คือ Human Torch นะครับผมHuman Torch ก็ดีไซน์ที่ออกมาก็ประมาณนี้เลยครับผม ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะที่มีความสามารถในการบินไปบินมาเหมือนกับ Iron Man นะครับผมก็เป็น DPS แน่นอนนะครับ Human Torch นะครับผมบินไปบินมานะครับแล้วก็น่าจะทำ damage ได้แบบต่อเนื่องเป็น damage ต่อเนื่องแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดู gameplay นะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมทางฝั่งของ Human Torch แต่ว่าทางฝั่งของดีไซน์นี่ผมบอกเลยว่าเท่มากนะครับผมเท่จัดนะฮะ ตัวที่3ครับผมก็เหมือนเดิมครับอยู่แก๊งเดิมครับก็คือ The Thing นะครับ The Thing นี่มี skill นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูดีไซน์ก่อนละกันนะครับซึ่งดีไซน์ The Thing นะครับที่มาเป็น art ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็กางเกงก็จะเห็นว่าเป็นธีมนะครับสีฟ้ากับสีขาวนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับจริงๆก็ดีไซน์ของ The Thing นี่ค่อนข้างที่จะ มีแค่นี้นะครับเป็นคนหินนะครับใส่กางเกงนะครับผมมันก็ไม่น่าจะมีดีไซน์อะไรมากแต่ว่าดูรวมแล้วก็ถือว่าเท่ดีนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับผมสำหรับ Invisible Woman นะครับหรือว่าซูซานซูซี่ผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Fantastic Four นะครับซึ่งตัวละครนี้น่าเสียดายนะครับที่ยังไม่มีดีไซน์ของเกมในเกมเนี่ยมาให้ดูนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น support แหละนะครับเพราะว่าตัวนางเนี่ยสามารถที่จะสร้าง barrier ได้นะครับเท่าที่เห็นในหนังเนอะแล้วก็ หายตัวนะครับ <laughs> ตามชื่อเลยนะครับน่าจะเป็น support ที่หายตัวได้เหมือนกับโลกิอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็สร้าง barrier ให้เพื่อนได้นะครับซึ่งแก๊งนี้เนี่ย4ตัวเนี่ยก็จะมี DPS 2นะครับผมแล้วก็ support 1แล้วก็แทงอีก1นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสนใจแล้วก็อยากจะเล่นนะครับก็คือ Ultron นั่นเองนะครับผม นี่และนี่ก็คือดีไซน์ของ Ultron นะไอภาพอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาพ ที่แบบว่าทางด้านซ้ายล่างของตัวละครเราอะนะครับที่เป็นภาพตัวละครเราทางด้านซ้ายล่างนะครับอันนี้ก็คือดีไซน์ของ Ultron ที่มีการ leak ออกมานะครับทุกคน ก็จะเห็นว่าเท่มากเลยนะครับผมทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยอัลตรอนต้องเป็น DPS แน่เลยไม่ใช่ครับอัลตรอนเป็น support นะครับผมนี่ก็คือดีไซน์ของอัลตรอนนะผมบอกผมชอบมากเลยดีไซน์อัลตรอนมันเท่มากเลยนะครับผมส่วนเรื่องของ skill เดี๋ยวมาพูดอีกทีหนึ่งทีหลังทีเดียวเลยนะครับตัวต่อไปนะครับผมที่จะมานะครับผมเมื่อกี้ผมพูด 5 ใช่ไหมจริงๆมันมี6นะผมพูดผิดนะครับตัวที่ 6 นะครับผมเป็นเบลดนะครับผมนี่ครับ ผมบอกเลยว่าดีไซน์เท่มากนะครับเป็น ผู้ชายนะครับตัวใหญ่ๆบึกๆนะครับถือดาบนะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งใน DPS ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าจะออกแบบ skill มายังไงนะครับผมเน่ก็รอติดตามเลยนะครับดีไซน์ของเฮียแกก็เท่ดีนะครับผมชอบนะฮะนี่ก็คือจริงๆมันเป็น 6 ตัวที่ผมว่าน่าจะการันตีเข้ามานะครับ confirm เข้ามาแล้วแน่ๆนะครับแต่ว่าตัวอื่นๆนะครับผมที่ผมจะพูดหลังจากนี้ยังไม่มีการการันตีใดๆนะครับผมเป็นแค่ข่าวลือนะครับจริงๆทุกตัวที่ผมพูดมาตอนนี้ก็เป็นข่าวลือนะครับเว้นแต่ Fantastic Four เนี่ยผมว่าอันเนี้ยมาชัวร์นะแต่ว่าตัวเหลืออย่างอัลตอนนะครับผมอย่างแบบ เบลดนี่ก็มีโมเดลมาแล้วนะครับผมก็ให้ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับทุกอย่างที่ผมพูดนะครับผม ตัวต่อไปนะครับที่ผมได้ข่าวลือมานะครับก็คือทางด้านของ Cyclops นะครับ X-Men นะฮะก็ที่ยิงตามเป็นเลเซอร์นะครับนี่ก็เป็นภาพประกอบที่ผมหาเจอนะครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าดีไซน์มันเท่ดีนะครับถ้าเป็นแบบนี้จริงๆในเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าเฟี้ยวนะครับผมดูเท่สุดๆไปเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมตัวละครที่ผมก็อยากเห็นนะครับใครๆก็อยากเห็นนะครับก็คือ Deadpool นะครับ Deadpool เนี่ยมีเป็นเขาเรียกว่า Easter egg ในเกมออกมาเยอะมากแล้วนะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่น่าจะพลาดนะครับแล้วก็เห็นข่าวได้ข่าวว่ามี leak เกี่ยวกับบทสนทนานะครับระหว่าง Deadpool กับ Wolverine ออกมาในไฟล์เกมแล้วนะครับผมก็ไม่น่าได้จะพลาดอะไรประการใดนะครับ จริงๆยังมีอีกหลายตัวเลยครับผมที่มี plan จะมานะครับผมไม่ว่าจะเป็น ทางฝั่งของ X-Men ต่างๆนะครับหลายๆตัวนะที่แบบ Ghost Rider อะไรแบบนี้นะครับหลายๆตัวที่มีข่าวลอยๆมานะครับว่าจะเข้ามานะครับทุกคนแต่ว่าที่ผมมาให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นแค่ตัวละครที่พอจะมีภาพมาประกอบให้ทุกคนดูเท่านั้นนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของ skill นะครับที่หลุดกันมาบ้างนะครับนะฮะ skill ที่หลุดมานะครับจะมีของ3คนด้วยกันนะครับซึ่งก็มีของMister Fantastic Four นะครับหรือว่า ทางฝั่งของ Reed Richards นะครับแล้วก็ The Thing นะครับแล้วก็ Ultron นะครับเรามาดู skill แรกนะครับเรามาดู ของ Reed Richards กันก่อนนะครับ หรือว่าแบบลูฟี่นะครับโกมูโกมูโน่นะครับผม <laughs> โอเคนะครับการโจมตีนะครับผมการโจมตีคลิกซ้ายนะครับผมนะฮะก็คือจะยืดแขนไปข้างหน้านะครับแล้วก็โจมตีศัตรูนะอันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นการโจมตีระยะกลางนะครับทุกคนน่าจะไม่ใช่การแบบต่อยระยะใกล้อ่ะน่าจะแบบตีระยะกลางนะซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าในเกมจะยังไม่มีใครนะครับมีตีระยะกลางเนอะ ผมคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับไม่ใกล้ก็ไกลเลยนะครับตอนนี้นะหรือว่า Doctor Strange Doctor Strange ก็ได้แบบนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นการต่อยนะครับผม เรามาดู shift กันก่อนนะค่อยดู ulti ทีหลังนะครับ skill shift นะครับผม reflexive นะครับ rubber นะครับผม stretch body นะครับ absorb damage นะครับแล้วก็ เด้ง damage นั้นกลับไปหานะครับผมอันนี้ผมน่าสนใจก็คือเขาบอกว่ากด shift เพื่อที่จะแบบทำให้ตัวเองใหญ่ขึ้นใช่ไหมแล้วก็รับ damage ดีดเข้าไปนะครับก็กด shift แล้วเนี่ยก็จะตรงกับภาพที่ผมแปะมาอีกภาพหนึ่งนะครับก็คือตอนฝั่งที่ริชาร์ดเนี่ยตัวอ้วนนะครับผมเขาบอกว่าสามารถที่จะ absorb damage นะครับผม before ที่จะlunge นะครับผมเด้ง damage กลับไปหาศัตรูด้วยนะเหมือนกับว่าแบบคิดสภาพแบบลูฟี่พองตัวแล้วก็เด้งกลับไปอ่ะอย่างนั้นเลยนะครับผม skill E นะครับผมเลือกเป้าหมายนะครับผมแล้วก็ dash ไปหาเป้าหมายนะครับ deal damage to enemy นะครับผมแล้วก็ได้เลือดนะgathered bonus health นะครับ to ally ด้วยนะครับผม ก็ dash ไปหาศัตรูนะบอกว่าเลือกหาศัตรูนะครับแล้วก็ dash เข้าไปทำ damage กับศัตรูนะครับผมแล้วก็ให้เลือดของเพื่อนครับแบบ ผมไม่ get เหมือนกันหรือมันจับเพื่อนจับศัตรูได้วะนะครับอันนี้บท ในคำอธิบายเขียนแค่ว่าเลือกเป้าหมายนะครับผมแล้วก็ dash ไปหาเป้าหมายนะแล้วก็ทำ damage แก่ enemy นะครับผมแล้วก็granting bonus health นะครับ to ally นะครับก็คือได้เลือดนะครับให้กับเพื่อนนะครับผม skill คลิกขวานะครับผม rubber grip นะครับผมก็คือยืดแขนไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็จับศัตรูนะครับแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับเพื่อเลือก and select the yank two more enemy นะครับ and press select and yank two more enemy ผมว่าคือยืดแขนไปใช่ไหมครับแล้วก็จับศัตรูนะครับผมแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับเพื่อเลือกโยนศัตรูนะครับเพิ่มอีก2ตัวเหรออันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะหมายถึงแบบ กดคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายเพื่อเหวี่ยงไปกระแทกนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ว่าให้ที่แน่ๆเลยการันตีเลยคือกดคลิกขวาเนี่ยเพื่อยืดมือไปจับนะครับผมแล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อทำอะไรสักอย่างนะครับไอ้ yank two more enemies เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ passive นะครับผมก็คือทุก skill นะครับทุก skill นะครับของ Reed Richards จะทำให้มี stat แบบมี stat เนี่ย elasticity นะครับผมก็คือทุก skill ที่ใช้นะครับจะเพิ่มเหมือนกับจะเพิ่มหลอด elasticity นะครับแล้วก็เมื่อหลอดอันเนี้ยเต็มนะครับผมจะทำให้ฮิวเลือดนะครับแล้วก็ boost damage ของตัว Reed Richards ขึ้นนะครับผมก็เป็นตัวที่เน้น skill นะครับฉะนั้นผมว่า skill ของ Reed Richards เนี่ยน่าจะ cooldown ไม่นานนะครับมาเรามาดู ultimate กันบ้างนะครับผม Leap and Smash นะครับผมก็คือยืดมือไปข้างหน้านะครับแล้วก็ทุบนะครับผม knocking back enemy นะครับ within range ซึ่งหมายความว่าทุบแล้วก็ทำให้ศัตรูที่โดนทุบนะครับกระเด็นไปข้างหลังนะครับผม upon hitting an enemy นะครับแล้วก็เมื่อทำการโจมตี enemy นะครับ leap again up to six time โอ้โห ก็คือสามารถที่จะแบบ ทุบลอย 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 ทุบลอยได้ 6 ครั้งเหรอ มันใช้คำว่า upon hitting an enemy นะครับ ก็คือถ้าทุบโดนศัตรูนะครับ สามารถที่จะทุบได้อีกนะครับ ได้มากถึง 6 ครั้งเลยนะฮะ โอ้โห น่าสนใจนะครับเออเป็น <laughs> ulti ที่แปลกดีนะครับผมก็คือแบบ leave มือไปทุบแล้วก็เด้งศัตรูแล้วก็ทุบทุบทุบด้วย6ครั้งแบบนี้เหรอ เออนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ใช้ก็ passive ติดด้วยแบบนี้ปะ เออน่าสนใจดีครับสำหรับReed Richards นะครับผมนี่ก็ skill ของ Reed Richards นะครับที่มีการ leak ออกมานะครับทุกคน ต่อไปนะครับเป็น skill ของ The Thing นะครับหรือว่าพี่หินนั่นเองนะครับผม skill The Thing นะครับผมเขาก็จะบอกว่า The Thing นะครับผมถูกเซตไว้ให้ถูกเซตไว้นะครับให้เป็นแท้งนะครับใน Marvel Rivals นะครับผม Passive ของ The Thing นะครับคือเรียกว่า Solid as the Rock นะครับหรือว่าแข็งอย่างหินเลยนะฮะก็ทำให้เขานะครับผมต้านทานนะครับ การโจมตี knockback ของศัตรูนะครับแล้วก็พวก Effects Displacement เนี่ยน่าจะหมายถึงแบบเอฟเฟกที่ทำให้อยู่กับที่นะครับผมเออน่าจะแบบพวกแบบ ใยของ Spider-Man อะไรแบบนี้ปะน่าจะทำอะไรกับ The Thing ไม่ได้นะครับ เหมือนกับต้านทาน stun ไปเลยนะครับผม The Character นะครับ Primary Attack นะครับผมหรือว่าการโจมตีธรรมดานะครับ ก็คือการต่อยนะครับ เป็นต่อยเป็น combo นะครับ น่าจะหมายถึงแบบคล้ายๆ The Hulk ปะนะครับผม which release quick and continuous น่าจะเหมือน The Hulk นะครับ ก็คือต่อยแบบรัวๆนะครับผม การโจมตีแบบที่ 2 นะครับ หรือคลิกขวานะครับ จะเป็น Thunderbolt Punch นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการต่อยแบบรุนแรงนะครับผมdevastating นะครับ ก็คือต่อยแบบรุนแรงนะครับผมเออผมว่า The Hulk เป็นการตบมือทำ damage ระยะไกลใช่ไหม The Thing ก็เป็นตัวระยะใกล้เลยครับ ก็คือต่อยหนักไปเลยครับคลิกขวาอะไรแบบนี้นะฮะ ก็น่าสนใจดีครับ The Thing นะครับ skill E นะครับผมจะเป็นชื่อว่า Battlefield Support นะครับ ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยกระโดดนะครับ กระโดดไปหาเพื่อนนะครับผมแล้วก็ลด damage นะครับ ทั้งกับเพื่อนแล้วก็กับตัวเองด้วยนะเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับ กระโดดหาเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเรากับตัวเพื่อนเนี่ยได้รับ buff แบบลด damage ที่เข้ามานะครับ skill Shift นะครับผมนะจะทำให้skill Shift นะครับชื่อว่า Furious Charge นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ The Thing นะครับผมวิ่งชาร์จไปข้างหน้านะครับ แล้วก็กระแทกศัตรูที่ขวางทางนะครับ แล้วก็จะ leave zone behind น่าจะหมายถึงแบบเป็นโซนแบบมันเคยแบบเหมือนจะมี area ทิ้งไว้ที่พื้นนะครับ เหมือนกับเป็นพื้นที่ที่เราวิ่งผ่านอ่ะเออซึ่ง quest เนี้ยเอ้ยไม่ใช่ซึ่ง quest นี้ ซึ่ง skill เนี้ยยังไม่มีบอกว่าไอ้พื้นที่นี้ทำอะไรได้นะ แต่ว่าก็น่าจะแบบ slow หรือไม่ก็แบบทำ damage อะไรแบบนี้แหละนะครับ แต่ก็ให้เข้าใจง่ายๆก็คือ skill Shift คือการแบบวิ่งชาร์จหาศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็ ultimate นะครับของ The Thing นะครับ เรียกว่า Slam Moment นะครับ ก็คือจะเป็นการน็อกนะครับน็อกศัตรูนะครับผมทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าคุณขึ้นไปบนฟ้านะ ก็ที่อ่านมาก็น่าจะเป็นแบบ CC หมู่อะไรแบบนี้นะครับผมเออก็น่าสนใจดีนะครับ ถ้าแค่น็อกขึ้นเฉยๆผมว่ามันก็แปลกๆป่ะเออมันน่าจะแบบมีน็อกขึ้นแล้วก็ทำอะไรต่อนะครับผมซึ่งก็ตามนี้ครับนี่คือข้อมูลที่ leak มานะครับของทางด้านของ The Thing นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ leak มาของทางฝั่งของ The Thing นะครับก็คือskill ทีมนะครับทีม skill นะครับผมเขาว่า leak กันว่า The Thing เนี่ยจะมี skill ทีมเดียวกับThe Hulk กับ Wolverine นะครับคือ The Thing เนี่ยสามารถที่จะโยน Wolverine ไปได้นะครับซึ่งถ้าดูจาก combo ของ The Thing กับ Wolverine ผมว่าก็เอาเรื่องนะครับยกตัวอย่างนะครับ สมมติThe Thing นะครับโยน Wolverine ไปใช่ไหมแล้วก็กระโดดตามไปผมบอกเลยว่าแถวหลังน่าจะสะดุ้งอยู่นะเพราะว่า The Thing เขามี skill เนี่ยจะกระโดดตามเพื่อนไป แล้วก็ แบบทำให้เขากับเพื่อนเนี่ยโดน damage น้อยลงนะครับทำให้แบบไปลุยกันแบบโหดขึ้นนะ โอ้โห ผมว่าอยากคิดสภาพ The Thing Hulk แล้วก็วูล์ฟเวอรีนเลยนะครับ น่าจะเป็น 3 ตัวที่แบบ น่าจะมันอยู่นะครับผมเอา 3 ตัวนี้มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับที่มี leak skill มานะฮะก็คือ Ultron นั่นเองนะครับ Ultron นะครับผมนะฮะก็เขียนไว้ว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับ Ultron นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็น support character นะครับผมซึ่งการโจมตีธรรมดาของ Ultron นะครับจะเป็นการยิง beam นะครับยิงแสงเลเซอร์ไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็การโจมตีคลิกขวานะครับจะเป็นการเคลื่อนที่แบบ Dynamic Flight นะครับหรือว่าการบินแบบ Dynamic อ่ะคือการบินแบบ auto แบบบินเองอะนะครับผมทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะแบบบินไปในทิศทางที่ต้องการได้นะครับแบบ free flight mode นะก็ให้จินตนาการเหมือนกับเป็น Iron Man อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ Iron Man ที่บินตลอดเวลานะครับต้องกดคลิกขวาเพื่อบินนะแล้วผมคิดว่าก็น่าจะมีเหมือนกับเป็นพลังงานที่แบบว่าไม่สามารถบินได้ตลอดเวลานะครับ skill E นะครับผมนะฮะ Imperative Firewall นะครับผมก็จะทำให้เพื่อนนะครับผมที่อยู่ในระยะนะครับ ได้รับความช่วยเหลือจาก Heal Drone นะครับผม ก็คือ provide health นะครับ to ally ก็คือ heal เพื่อนนะครับผมที่อยู่ในระยะนะฮะด้วยโดรนนั่นเองนะครับ skill Shift นะครับของ Ultron นะครับผมนะฮะ Imperative Patch นะครับผมจะปล่อยโดรนขนาดใหญ่นะครับผมจากนั้นโดรนนั้นก็จะติดตามเพื่อนไปนะครับแล้วก็ heal เพื่อนนะครับผมที่อยู่ในระยะด้วยนะฮะก็จะเห็นว่าส่วนมาก skill ของ Ultron เนี่ยจะเป็นการส่งโดรนไป heal เพื่อนทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ skill passive ของ Ultron นะครับผมจะทำการเรียกว่า Algorithm Collection นะครับซึ่งจะทำให้ Ultron เนี่ยกระโดดนะครับแล้วก็ตก ช้าลงนะครับ ก็ทำให้แบบเหมือนกับRaccoon อะไรแบบนี้นะครับตัวละฝั่งของRocket ไม่ใช่ Raccoon Rocket นะครับที่จะมี passive แบบล่อนลงมาช้าลงอะไรแบบนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นการยืนยันแล้วล่ะนะครับว่า skill คลิกขวาของ Ultron ไม่ได้อยู่ตลอดนะครับหมายความว่าการบินของ Ultron เนี่ยไม่ได้บินได้ตลอดนะครับจะต้องมีช่วงเวลาที่แบบตกลงช้าๆอะไรแบบนี้นะฮะก็น่าสนใจดีครับ Ultimate ของ Ultron นะครับชื่อว่า Rage of Ultron นะครับซึ่งจะทำให้ Ultron นะครับผมปล่อยโดรน Ultron ออกมานะครับผมแล้วก็ยิงเลเซอร์นะครับผมซึ่งเลเซอร์เนี้ยจะ heal เพื่อนนะครับผมแล้วก็ทำ damage กับศัตรูนะครับผม นะก็เหมือนกับ Moira ป่ะเหมือนกับ ulti Moira อะไรแบบเนี้ยนะครับผมแล้วก็ ในทางเพจของมาRivals Leak นะครับผมก็บอกว่า Ultron เนี่ยอาจจะมาเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับผม ก็นี่นะครับคือข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมเนี่ยมี leak มาให้ทุกคนในวันนี้นะครับผมก็ทุกอย่างที่ผมพูดในวันนี้นะครับมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับทุกคนก็ฟังหูไว้หูนะฮะแต่นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมหามาให้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ จบคลิปนะครับผมไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อติดตาม content นะครับ Marvel Rivals ในตอนต่อๆไปนะครับผมตัวละครต่อไปเนี่ยผมยังคิดไม่ออกเลยจะทำตัวอะไรต่อนะฮะก็วันนี้มาบอกข่าวเรื่อง leak กันก่อนนะครับโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้